เจอเพื่อนผมแล้วนะครับโอ้โหเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเนี่ยตอนเด็กๆน่าจะมีความทรงจำทรานซิสเตอร์ครับเป็นกล้องวิดีโอเลยนี่ฮะกระป๋องแคนต่างๆนี่ร้านชำ
ตัวนี้จะนำเข้ามาจากเยอรมัน
ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเซเลมาป่ะเก่าแก่มากครับเป็น boom box ต่อเรือใช่ไหมฮะ
ไม่มีใครเขามีกันเลยนี่
อันนี้ไม่ใช่ของใหม่นะปิงครับ จอดอยู่เป็นจุดๆนะครับ
เดี๋ยวเราตีเข้าระยองนะครับโดยการใช้ถนนเส้นพระยาตังนะครับวิ่งไปจนถึงแยกตากสินนะครับเลี้ยวขวาจะไปเจอกับถนนสุขุมวิทนะครับทุกคนยิงยาวไปเลยครับจนถึงจังหวัดระยองเลยนะครับถึงโรงแรมเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินด้านในกัน
เอาละฮะทุกคนตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่โรงแรมในระยองนะฮะผมเดินทางมาจากจันทบุรีนะตอนนี้ก็กลางคืนเลยนะครับตอนแรกว่าจะไปสำรวจสถานที่หรือตลาดเก่าของจังหวัดระยองนะตอนนี้คือค่อนข้างค่ำเลยผมไม่รู้จะทำไงนะตอนนี้คือถ้าไปสำรวจเนี่ยคงปิดหมดแล้วฮะสำหรับร้านรวงต่างๆนะมีเพื่อนนะครับอยู่ที่ระยองนะ ถ้าใครรู้นะก็จะเป็นมือเบสนะฮะวงของวงเบสซิ่งนะก็คือวงที่ผมเล่นกลองเนี่ยทุกคนเพื่อนคนนี้จะมารับผมที่โรงแรมนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพื้นที่ตรงไหนที่สามารถที่จะไปทำคลิปได้บ้างนะถนนที่ระยองนะครับ บริเวณหน้าโรงแรมพอดีผมเจอเพื่อนผมแล้วนะครับรออยู่นะครับนั่น ร้านบ้านสะพานไม้ก็คืออยู่ตรงนี้เลยตรงนี้เรียกว่าอะไรนะฮะตลาดเก่านะ
ยมจินดา
ถนนยมจินดาอันนี้คือเป็น signature เลยของจังหวัดระยองนะถ้าอยากได้ feel ยุคเก้าสิบต้องมาที่นี่
ก็มีวัดเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเลยมันก็จะมีนู่นนี่นั่นเต็มเลย
เนี่ยขอดูนิดนึง
นี่เนี่ยมีพิพิธภัณฑ์เมืองเก่าระยองเนี่ย
เออ
มันปิดไง
แต่พรุ่งนี้น่าจะเปิดมั้ง
โอ้โห
ก็ไม่น่าเปิด
ร้านคลาสสิกเยอะมาก โอเคครับเนื่องจากตลาดเก่านะปิดแล้วนะครับทุกคนคือตอนนี้ประมาณสองทุ่มสามสิบนะวิ่งผ่านไปก็เห็นว่าบริเวณรอบๆนี่มืดสนิทเลยนะก็เลยคิดว่าเดินไปคงไม่ได้งานนะครับก็เลยมากินบิงซูกันนะครับผม เออ อรุณสวัสดิ์ครับตอนนี้เราตื่นมาพร้อมกับเราจะไปกิน breakfast กันนะทุกคนเมื่อวานเราไป insert นะครับเมืองเก่ามานะฮะเดี๋ยววันนี้ผมสายๆจะไปที่เมืองเก่านะครับของจังหวัดระยองนะครับอยู่ถนนยมจินดานะครับซึ่งมีเขาเรียกว่าความเป็นยุคเก้าสิบอยู่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมนะเดี๋ยวว่าจะว่ายน้ำหน่อยผมอยู่ชั้นแปดนะเดี๋ยวจะลงไป ที่สระว่ายน้ำไปว่ายน้ำกันนะครับ ด้านล่างนั่นเองเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตไปกินข้าว breakfast ก่อนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเรา ไปกินข้าวกันนะครับออกไปกินข้าวกันทุกคน ตอนนี้มาอยู่ที่ถนนยมจินดาที่ยังคงหลงเหลือความเป็นยุค เก้าสิบ อยู่นะทุกคนนี่เขาเขียนเป็นเมืองเก่าระยองนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันว่าเมืองเก่าระยองนั้นเป็นยังไงนะฮะ นี่ไข่ไก่วางแล้วร้านขายไข่ไก่นะ โหเฮ้ยเยอะเลยดูดิเห็นป่ะ ร้านขายไข่ไก่เว้ยเออโคตรคลาสสิกเลย บ้านไม้แบบทรงแบบเก่าแก่ดูดิเห็นป่ะแล้วนี่เป็นทางเข้าไปอ่ะ เออเนี่ยตอนเด็กๆน่าจะมีความทรงจำหรือความหลังอะไรกับ ตอกอะไรพวกนี้นะที่เด็กๆเราเคยวิ่งกันไปบ้านเมืองเก่าแก่มากทุกคน อันนี้เป็นร้านอาหารนะดูทุกคนคลาสสิกกว่าอันนี้เป็นร้านอาหารเลยนะแล้วก็เหมือนเป็นเราร้านกาแฟนะเนี่ยเห็นปะเนี่ยมีแบงค์ครบเลยเห็นปะ โหวิทยุทรานซิสเตอร์ครับ กาแฟเย็นนะฮะ นี่นะบ้านสะพานไม้นะครับลูกคิด คลาสสิกมาก นี่ฮะ ดูของสะสมนะครับ นี่ นี่น่าจะยิงยาวมาตั้งแต่ ยุค เก้าสิบ เลยนะผมว่านะ เนี่ย นี่เว้ย ดาเมเชียน
อ่า
เก็บกล้องวิดีโอด้วยนะฮะนี่ดูเป็นกล้องวิดีโอเลย นะฮะ อันนี้สะสมใช่ไหมครับ
ใช่ครับสะสมครับ
โอ้ครับอันนี้มาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ เลย
ใช้เองหมดทุกตัวเนี่ย
ใช้เองหมดทุกตัวด้วยนะฮะโหย สะสมกระป๋องด้วยนะฮะ นี่ฮะกระป๋องแคนต่างๆโอ้ข้างบนก็กระป๋อง
ชิมเองทุกกระป๋องครับ อ่า
เนี่ยฮะ
ชิมเองทุกกระป๋อง
กินเองหมดด้วยโอ้โห
อ่าฮะ
โหคลาสสิกมากเลย คลาสสิกจริงๆอันนี้เป็นอะไรฮะเนี่ย
อันนี้เอ่อกล้องคุมโปงครับ
อันนี้
อันนี้ก็นำเข้ามาจากเยอรมันอันนี้ใช้เองเหมือนกันอ่าเพราะเมื่อก่อนเป็นร้านถ่ายรูป
อันนี้เป็นกล้อง ใช้เองด้วย เป็นร้านถ่ายรูป
ใช่
อันนี้คือถ่ายคนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห แบบ
ใช้ฟิล์มแผ่น
ครับผมอันนี้คือไม่มีกลไกอะไร
ไม่มีอะไรเลยใช้อะไรนะที่เป่าตูดเด็กอ่ะ
อ๋อ ครับ อ่า
เนี่ยแล้วก็เป่าเข้าไปงี้มันก็มันจะมีม่านชัตเตอร์
ครับ
เปิดปิดแค่นั้น
แล้วเปิดมาก็รับแสงเข้ามา
ใช่ก็คือนับเอากดแล้วก็นับเอาหนึ่งสองสามแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ย
ครับผม อันนี้เก่าจริงอันนี้เก่าจริงโอ้โหอันนี้ตั้งแต่พศอะไรครับพอทราบไหม
ห้าสิบปีแล้วนะห้าหกสิบปีแล้ว
ห้าสิบปี
ห้าหกสิบปีแล้ว
ครับผมโอ้โหสุดยอดเลย
เพราะว่าตอนเด็กเกิดมาก็เกิดมาเก่าแล้วอ่ะ
<laughs> เก่ามาก ครับผม ไม่เจอที่ไหนเลยเนี่ยผมเจอเนี่ยเครื่องแรก <laughs> คลาสสิกมาก
ตัวนี้จะนำเข้ามาจากเยอรมันเพราะว่าเพราะว่าของ
นำเข้าจากเยอรมัน
ถ้าของไทยอ่ะมันจะจะเป็นเอ่อเลนส์เล็กๆไทยมีก๊อปปี้เป็นแบบนี้เหมือนกันแต่ตรงเนี้ยเลนส์จะเล็กกว่า
อ๋อของไทยเป็นเลนส์เล็กนะฮะ ครับ อ๋อแต่อันนี้คือของเยอรมันเลยแท้ๆนะครับโอ้โหคลาสสิกมากอันนี้ก็คือเป็นร้านกาแฟอาหารตามสั่งด้วยป่ะครับ
ใช่ อ่าร้านกาแฟกับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง
อ๋อร้านกาแฟกับร้านก๋วยเตี๋ยวอ๋อนี่ไงฮะร้านก๋วยเตี๋ยวโอ้โหจัดร้านสวยมากนี่ฮะ อันนี้ไฟไหม้เหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
ไฟไหม้ตลาดเก่า
ใช่
สองห้าสามหนึ่งนะฮะ
อันอันนี้ตลาดอันโนนบ้านเจ้าเมืองอยู่ตรงนั้น
ครับผม โอ้โหสวยมากพี่จัดร้านสวยจริงๆครับ
อันนี้ก็บ้านลูก ลูกเขยเจ้าเมือง
บ้านลูกเขย <laughs> โรงแรมระยองนะฮะตั้งอยู่สุขุมวิทบริเวณ ร้านเจียฮะฮวด ในปัจจุบันนี่เอง โหเนี่ยเก็บแบงค์แบบเยอะมากเลยฮะดูดิ เออ
อันนี้พอร้านนักท่องเที่ยวที่มาเขาก็จะจะใส่ครับ
ครับ อ๋อนักท่องเที่ยวมาใส่เอง
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห สุดยอดเลยมาเมืองเก่าได้ดูสิ่งพวกนี้นะฮะ
อ่ามีทั้งเวียดนามมีทั้งไอ้ไอ้
ครับ เวียดนาม
ที่ไอ้ที่จะแพงๆหน่อยก็ อ่าฮะมีดอลลาร์เนาะแล้วก็มีเอ่ออะไรนะ
ดอลลาร์อ่ะครับ
อันนี้อะไรของอังกฤษเนาะนั่นแหละ
ครับ เรียกว่ามันเป็นเป็นแบงก์เก่าของต่างประเทศด้วยใช่ไหมฮะต่างประเทศบางอันก็เลิกใช้ไปแล้ว <laughs> โอ้โหคลาสสิกมาก
ใช่ใช่ใช่แล้ว ใช่ใช่ มีเงินเยนอันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็หลายบาทอยู่
ครับ ครับผมหนึ่งพัน
พันเยน
โอ้พันเยนครับผม เออคลาสสิกมากโอเคขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ
อ่ามา
หนึ่งสอง
โอเค ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับครับผมครับผมบังเอิญมากเลยมาเจอกัน <laughs> ครับผม
ยังดูอยู่เลยเมื่อคืน
<laughs> ครับผม เอาละครับเราจะเดินเข้าไปบริเวณด้านในนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรอันนี้เป็น แฟนเพจขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับไม่ได้มีการปรับปรุงอะไรเยอะแยะนะแต่ว่าบริเวณด้านล่างอาจจะมีการปรับปรุงไปบางส่วนแล้วนะครับทำให้เรายังคงเห็นความคลาสสิกของบ้านอยู่นะครับอันนี้เป็นร้านชำทุกคนนี่เรามาดูร้านชำกัน เออนี่ร้านชำ นะครับผม นี่ร้านชำ ด้านในนะฮะ เป็นความทรงจำของเราเลยตอนช่วงเด็กๆนะ ผมขอเดินเข้าลึกเข้าไปก่อนนะครับเดินลึกเข้าไปก่อนคือตลอดแนวของถนนเส้นนี้นะคลาสสิกมากครับนี่ข้าวเหนียวมะม่วงสังขยาอยู่ร้านนี้อันนี้เป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมทุกคน นี่สวยมาก เห็นปะ เออ นี่ฮะสวยมากครับศาลเจ้าแม่ทับทิมกิเลนอยู่ด้านนอกนะดูความเป็นอยู่วิถีชีวิตนะฮะทุกคนประตูบานพับ นะฮะคลาสสิกจริงๆครับ คือคลาสสิกมากอ่ะคือยังคง ความเก่าแก่นะครับของยุคสมัยไว้ได้ดีมากๆครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ ขายบ้าจ่างฮะ ลองเข้าไปดูนิดนึง อ๋อครับ อันนี้แต่งร้านคลาสสิกจริงๆครับนี่ฮะ โอ้ชิคมากมีเครื่องพิมพ์ดีดนะฮะทุกคน อันนี้ก็ขายของเป็น gift shop ขายเบเกอรี่ แล้วข้างในก็เป็นสวนเล็กๆจานเสียงนะครับ photo booth อันนี้ที่ถ่ายรูปนะทุกคน ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> ครับผม คลาสสิกเลย สีประดิษฐ์นะฮะคือร้านรวงนี่เยอะมากครับแล้วก็ อยู่ทอดยาวเข้าไปข้างในเลยนะครับอันนี้เป็นร้าน ระยองแกลเลอรี่นะก็เป็นพวกงานอาร์ตต่างๆนะครับตอนนี้เท่าที่ดูมาก็พยายามหาในจุดที่เป็นดั้งเดิมอยู่นะครับ ก็จะเป็นแนว renovate ซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เมืองเก่าระยองนะครับอันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว นี่ฮะ พิพิธภัณฑ์ จุดนี้จะเป็นจุดเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์เครื่องพิมพ์ดีดนั่นเองนะฮะ นี่ยาวไปเลยเครื่องพิมพ์ดีดมีแต่ละรุ่นนี่เยอะมากครับดิ่งดู เครื่องพิมพ์ดีดเฮ้ยนี่ ทีวีเนชั่นแนลครับ ขาวดำหรือเปล่าแล้วติดเซเลอร์มูนนะดูดิทุกคน เซเลอร์มาป่ะใช่ป่ะ เออ โคตรคลาสสิกเลย นี่ฮะเป็นเทปฟิล์มนะ คอนติเนนตัลนะครับเออแล้วนี่เป็นทีวีซันโยนะ ขาวดำหรือสีก็ไม่รู้อะดูดิ เนี่ยฮะเก็บวิทยุไว้เยอะมากนะฮะดูดิ เห็นป่ะส่งเสริมการท่องเที่ยวอันนี้เป็น boombox เว้ย <laughs> ดูดิ boombox boombox เออเป็นเครื่องเสียงเล่นนะฮะต่างๆนี่เห็นป่ะ นาฬิกาดูดิ อันนี้ก็ยังเก็บไว้นะฮะเป็นของเก่าแก่ประจำร้านเลยนะครับประจำร้าน โหด้านในก็แบบจัดชิคมากดูดิเห็นป่ะ อันนั้นเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์อุปกรณ์ในการทำเครื่องมือฉลุต่างๆนะข้างหลังเป็นที่ถ่ายรูปชิคๆเต็มเลยฮะอยู่ตรงคลองนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขออนุญาตมูฟ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับทุกคน <laughs> ขอบคุณนะครับคือร้านเก่าๆแก่ๆค่อนข้างเยอะครับเนี่ยผมว่าอันเนี้ย อันเนี้ยใช่เลยมารีวานิชนะฮะ สวัสดีครับร้านขายเกี่ยวอะไรครับพี่เป็นหนังสือ นี่ หนังสือนะฮะ โหร้านคลาสสิกจริงๆตู้เก่าแก่มากเปิดมานานยังครับพี่ ตั้งแต่สมัยคุณแม่เลยนะ <laughs> เก่าแก่มากครับขอบคุณมากนะครับพี่โอ้โหคลาสสิกว่ะ ที่ข้างบนเป็นแบบ ราวแบบเก่าอยู่เลยครับประตูบานพับ เปิดมานานยังพี่
ค่ะ
นานแล้วใช่ไหมฮะโอ้โหคลาสสิก ตั้งแต่รุ่นไหนแล้วพี่
ก่อนรุ่นกงมันก็ค้าขายอย่างอื่นก็ต่อเรือก็ทำอะไรฮะ
อ๋อต่อเรือใช่ไหมฮะ
แต่รุ่นของป้านี่มาทำที่นอนรุ่นต่อเรือ
ครับ ครับมาทำที่นอน
เออมาทำที่นอนสี่สิบกว่าปีแล้ว
อืมนี่ฮะ คลาสสิกมากๆตู้ไม้นี่เก่าแก่เลยใช่ไหมฮะ
อ่ารุ่นเก่าฮะ
โอ้โห
ชาติอะไรก็เก่าฮะ
<laughs>
สมช้าง
คลาสสิกมากคลาสสิกมากขอบคุณมากๆเลยครับครับผม เออ คลาสสิกว่ะโคตรยาวเลยทุกคนเดี๋ยวผมไปดูลงรถตุ๊กๆแล้วเดี๋ยวขอ move แล้วครับตุ๊กๆนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม หมดถนนเส้นนี้แล้วใช่ไหมครับ
สี่แยก
ถึงสี่แยกตรงนี้ก็คือหมดยมจินดาแล้วแล้วธนาคารอยู่ตรงไหนครับ
ธนาคารอะไรอ่ะ
ธนาคารเก่าอะไรพวกนี้ครับที่
ต้องถอยไปข้างหลัง
ถอยไปข้างหลัง
จ้ะ
ตรงที่เสาแดงๆนะพี่
เสาแดงๆเลยมาแล้วโอเคธนาคารเลยมาแล้วนะครับเป็นธนาคารเก่าซึ่งเมื่อกี้ผมถ่ายคลิป
ตรงเสาประปาสีแดงครับ
vlog มาแล้วไม่ได้แวะเราเดินย้อนกลับแล้วครับนี่ พิพิธภัณฑ์นะครับนี่อันนี้ ที่เขาว่าเป็นธนาคารนะครับทุกคน นี่ เปิดมานานยังครับพี่ร้าน
นานแล้วค่ะ
นานแล้วใช่ไหมฮะตั้งแต่สมัยยุคเก่าเลยป่ะครับ
โอ้โหไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
เออประมาณสักยี่สิบสามสิบปีอะได้
ยี่สิบสามสิบปีใช่ไหมฮะแผงนี้มีมานานยังครับเนี่ยเนี่ยฮะ โอ้แผงนี้
ไม่มีใครไม่มีใครก็มีกันเลยนี่
ไม่มีแล้วครับ <laughs> ไม่มีแล้วครับแผงนี้คือแบบ
ไม่มีแล้ว
ถ้าจำได้ตอนเด็กๆก็คือแบบมีแผงอย่างเงี้ยแต่ก่อนจะเป็นแผงอย่างงี้ถ้าถ้าเป็นร้าน
ใช่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไม่มีอ่ะแล้วดูกระจกที่กระจกแบบนี้ก็ไม่มี
อืม กระจกเออ
ใช่ไม่มีแล้ว
อันอันนี้ไม่ใช่ของใหม่นะอันนี้ของดั้งเดิม
โอ้ยอันนี้อันนี้ตั้งแต่สมัยย้ายร้านมากี่ร้านอ่ะสองร้านนะ
เออไม่มี
เออจะเลิกทำผมอยู่แล้วอ่ะ
จะเลิกอยู่แล้วเหรอครับ
อ้าวก็แก่แล้วเนี่ยป้ามันก็เจ็ดสิบแล้วนะ
เสียดายเลย
ได้อะไรอ่ะ
<laughs> เนี่ย กระจกแบบนี้มันไม่มีแล้วฮะเนี่ย
มีของเก่าหมดเห็นหรือเปล่าเนี่ยป้าปรับพลาสเตอร์พลาสติกหมดแล้วเห็นหรือเปล่าข้างล่างอ่ะ
โอ้โห ครับ โต๊ะเตอที่นั่ง
เก่าหมด
เก่าหมดเลย
เออ จะไม่ไหวกันแล้วไง
ครับก็ไม่มีลูกๆสานต่อนะครับ
โอ้ย ไม่มีแล้วค่ะใครจะสานต่อแล้วมั้งไม่ได้แต่งงาน
<laughs> สะดุดตรงแผงเนี่ยฮะแผงนี่มัน
เหรอ
ตั้งแต่ผมผมเด็กๆจำได้
ไม่มีแล้วนี่แผงเนี่ยหายากนะ
หายากแล้วครับอืม
ก็จะพังหมดแล้วเหมือนกัน
โอเคขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวว่ากันครับเดี๋ยวว่ากันขอบคุณครับ ร้านทำผมครับโคตรคลาสสิกเลย เออ คลาสสิกมากเมื่อวานผมมารอบนึงแล้วครับ มากับเพื่อนนะครับวงผมนะครับวง Blessing นะก็คือเป็นนักร้องนะครับแล้วก็มือเบสนะครับที่พาผมมาที่นี่นะครับก็คืออยู่จังหวัดระยองนี่แหละก็มาแนะนำสถานที่แห่งนี้ให้ผมนะผมเลยได้เข้ามาที่เมืองเก่าแห่งนี้นะครับเมืองเก่าระยองนะครับถนนยมจินดาเดี๋ยวข้ามถนนนะครับเดี๋ยวเราไปริมทะเลกันอีกรอบหนึ่งเอาละครับทุกคนหลังจากที่เดินทางออกมาจากเมืองเก่าจังหวัดระยองนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ตลาดช่องแสมสารนะอยู่ตรงสัตหีบนะมาให้ชมบรรยากาศนะครับกับตลาดแห่งนี้นะเดี๋ยวจะมากินข้าวกันที่นี่ครับก่อนที่เราจะตีไปที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับก็มากินข้าวกันก่อนนะครับทุกคนอันนี้เป็นสภาพการจราจรนะติดขัดมากๆครับคือติดบริเวณตลาดนี่แหละนะครับเพราะว่าเป็นตลาดที่ขายเกี่ยวกับอาหารทะเลซึ่งเป็นอาหารทะเลที่เราราคาไม่แพงทุกคน คนก็เลยเยอะประการชนิดนะฮะด้านในนั้นเป็นทะเลนะฮะแล้วก็มีขายปูกุ้งหอยปูปลาเยอะแยะมากมายครับพาเดินชมราคาแล้วก็ ดูนะครับความสดของอาหารที่นี่นะนี่ฮะอันนี้มีหอยด้วย นะครับผม นี่ปลาหมึก มีปลาหมึกมี กุ้งหอยปูปลาเต็มนะครับ แมงกะพรุน แมงกะพรุนดองจืดนะครับคนเดินแน่นจริงนะครับนี่กุ้ง หอยบิด ครับ หมึกกล้วยนี่ดงปลาหมึกเลยฮะอันนี้นะครับแมงดาไข่คนคึกคักเลยทุกคนมีแบบที่พร้อมทานก็มีนะครับทุกคนเห็นปะ พร้อมกินเลยอ่ะหอยแมงภู่สด นี่นะกุ้งมังกรครับ เรียกว่าเป็นแหล่งค้าของสดนะครับที่เป็นอาหารทะเลนะทุกคนคือแบบเยอะมากๆหอยหวาน ปลาหมึกนี่เป็นร้านผลไม้นะฮะทุกคน มีบริการลวกฟรีด้วย
ไม่นะ
เนี่ยฮะ
แม่อย่าไปตากแดดนะแม่ใส่กระติก
มีพร้อมน้ำจิ้มเลย คือขายมานี่ลวกแล้วมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้กินได้เลยนะเจ๋งอะเป็นตลาดที่โอเคเลยครับครบวงจรมากเดี๋ยวผมลองไปเดินดูริมทะเลนิดนึงอันนี้ก็กินกันเหรอ นี่คืออะไรอะทุกคน
หอยครับหอยหอยมะระ
หอย หอยมะระ
ครับเขาเรียกหอยมะระ
โอ้หอยมะระโอ้
หอยมะระ
เป็นอาหารใช่ไหม
เป็นอาหารนะหอยไปจิ้มซีฟู้ด
ครับผม จิ้มซีฟู้ด
กินดิบ
เคยกินกันไหมเออเพิ่งรู้ว่าหอยอย่างนี้กินได้คือเห็นเปลือกมันแบบเขาเอาไปทำของตกแต่งอะไรต่างๆนะโคตรคึกคักเลยอ่ะนี่บริการปิ้งให้เลยนะปิ้ง นี่ปิ้งครับ เดี๋ยวปิ้งแล้วตัดนะฮะพอปิ้งเสร็จก็ตัดปลาหมึกแล้วก็กินกันตรงนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับของสดๆนะ เออ อันนี้ก็เป็นของแห้งนะทุกคนนี่ของแห้งบานเลยอันนี้ไซส์จัมโบ้นะนี่อบเนยฟรีนะครับทุกคนคนโคตรเยอะที่จอดก็หายากไปหาของสดกันแล้วก็แบบมีเรือเนี่ยมาจอดกันตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมากินที่นี่แหละทุกคนเป็นภัตตาคารอาหารซีฟู้ดนะโคตรคึกคักเนื่องจากราคาไม่แพงนะถ้าเทียบกับในกรุงเทพนะผมว่าได้อยู่ได้อยู่นะครับมีครบเลยอาหารทะเลนะแล้วก็ทำแบบสดๆเลยอะแมงดาทะเลแมงดาไข่ ปูกระตอย ปูกระตอยกุ้งทอดเหลือๆว่ะจริงอาหารทะเลที่นี่นะ เออ แนะนำเลย ใครมาแถวนี้นะมาแวะตรงนี้ซื้ออาหารทะเลกลับบ้านนะครับตีเข้ากรุงเทพเพื่อจะกินแถวแถวระยองครับแต่ว่ากลัวไม่ทันเพราะว่าเราจะต้องตีรถเข้ามาที่เรือจักรีนฤเบศรกลัวไม่ทันครับก็เลยมาที่นี่ก่อนนะครับ โอเค เออมา หลังจากกินอาหารเสร็จแล้วนะมาอยู่ที่ เรือ หลวงจักรีนฤเบศรนะครับ ก็ไม่ได้มาตั้งแต่เด็กแล้วอะทุกคนนะฮะก็ตั้งแต่ผม เด็กๆเลยคือบริเวณตรงนี้เป็นห้องโถงนะก่อนขึ้นเรือจะมีคล้ายๆเหมือนกับโรง ใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มีขายของที่ระลึกผมไม่ได้มาตั้งแต่เด็กแล้วจริงๆเป็นสถานที่ที่ต้องบอกว่ายุคเก้าสิบก็มากันกันเยอะนะเด็กๆสมัยก่อนน่ะเออ ผมก็มาตั้งแต่เด็กๆนี่แหละนะทุกคนลองดูนะ เนี่ย ไม่ได้มานานมากนานแบบโคตรนานอ่ะมีเรืออยู่ หนึ่งสองสามสามลำนะครับทุกคนเห็นไหม มีเรืออยู่สามลำ เรากำลังจะเข้าไปในเรือรบจักรีนฤเบศรนะครับเอาล่ะเราไปสำรวจกันด้านในยิงยาวมาตั้งแต่สมัยอดีตเลยนะครับนี่เห็นไหม ครับ เอาละ โอเค ทางขึ้นครับ ทางขึ้นชั้นบนนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบริเวณชั้นบนกันที่ยิงยาวเข้าไปด้านในแล้วก็อันนี้เป็นทางชั้นล่างนะ อันนี้เดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบน ครับ ขึ้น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  ชันเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนแทบจะตั้งฉากเลย ฮึบฮึบอืมนี่เป็นแผงวงจรต่างๆเฮ้ยข้างล่างคือทะเลเลยว่ะ อย่ามองลงไปนะ <laughs> เสียว เสียวเลยอ่ะ นี่เป็นปีกเรือฮะปีกเรือด้านข้าง นี่ฮะ นู่นเขากำลังเล่นเรือใบกันอยู่ นู่นเรือใบแข่งกันอยู่เลยแล้วอันนี้เป็นทุ่นนะน่าจะเป็นทุ่นหรือว่าเป็นเรือ ชูชีพประมาณนี้นะครับ เออ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบริเวณด้านบนของเรือตอนนี้อยู่ด้านข้างนะ ตอนนี้อยู่ด้านข้าง เนี่ยกำลังเล่นเล่นเรือกันอยู่เลยครับเป็นเรือใบนะทุกคนเห็นปะ เออคิดว่าแข่งกันนะ พอเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้มีเรือรบจอดอยู่เป็นจุดๆนะครับตอนนี้เห็นอยู่สองสามลำ ขึ้นไปเลย ขึ้นเป็นไบโอฮัสซาร์ดเลย <laughs> ต๊อก ต๊อก ต๊อกต๊อกต๊อกอันนี้เป็นรันเวย์หมดเลยครับ เอออันนี้เป็นหอควบคุมนะครับแล้วก็อันนี้เป็นบริเวณที่ปล่อยเครื่องบินนะ ปล่อยเครื่องบินแล้วอันนี้มีทางปีนขึ้นไปข้างบนนะครับเนี่ยฮะตรงนี้เป็น กันหล่นนะทุกคนคนมาดูกันเยอะมากครับสำหรับเรือหลวงนะ นี่ถือว่าเป็น เรือยุคเก้าสิบนะทุกคนเพราะว่าผมมาตั้งแต่เด็กแล้วครับก็ยัง คงความคลาสสิกนะฮะสำหรับเรือแห่งนี้ไม่รู้ปลดประจำการไปยังนะสำหรับเรือหลวงนะครับตอนนี้คือเป็นสถานที่ที่ให้ทุกคนมาถ่ายรูปนะครับซึ่งเป็นเรือที่อยู่คู่กับทะเลไทยมานานมากนะครับจำเป็นที่ต้องเดินมาตรงจุดนี้นะเพราะว่าเป็นเหมือนจุดไฮไลท์นะทุกคนเนี่ย จุดบนสุดที่สำหรับเครื่องบินจำขึ้นไปเนี่ยยังประจำการอยู่นะครับอันนี้ยังมีเจ้าหน้าที่นะครับยืนอยู่ด้านล่างนะเพื่อนๆที่ไม่เคยมาก็ดูคลิปผมไปก่อนนะดูคลิปผมไปนะครับเนี่ยเครื่องบินก็ไปจอดอยู่ข้างล่างแล้วก็เวลาเกิดสงครามสงครามนะฮะก็จะมีลิฟต์นะครับลิฟต์ลิฟต์เครื่องบินตอนนี้ก็เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์นะทุกคนแบบข้างล่างมีจัดแสดง ในจุดต่างๆแล้วเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะของนักท่องเที่ยวที่มาในบริเวณนี้นะคือมาจังหวัดระยองนะก็ต้องแวะกันมานะครับนี่นะฮะข้างล่างจะเป็นเห็นไหม ก็มีคนมีของขายมีสวัสดิการต่างๆนะครับร้านค้ามาเปิดนะฮะ ห้ามเล่นปืนนะครับนี่ปืนปืนด้านข้าง ชันสุดๆ อ่ะลงมาชั้นล่างแล้วเรียบร้อยข้างล่างนี่เป็นอุปกรณ์เครื่องมือแล้ว โอเค ลงมาแล้ว ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับบรรยากาศในนี้นะทุกคน นี่ประตูข้างบนเป็นห้องนะเห็นปะ เป็นห้องควบคุม เป็นบริเวณตรงกลางแล้วนะครับ อันนี้เหมือนเขามีพิธีอะไรต่างๆก็จะมาจัดกันบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น จุดที่จอด รถต่างๆ อันนี้เป็นจุดปล่อยเครื่องบินนะ คิดว่าเป็นจุดปล่อยเครื่องบินแล้วก็อันนี้เป็นรถต่างๆนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าขนย้ายเครื่องบินหรืออะไรต่างๆนี่แหละ เป็นของที่ระลึกนะฮะสำหรับเรือหลวงนะทุกคนนี่นาวีนะครับพวงกุญแจก็มีทุกคน นี่เป็นหมอนรองหัวนะครับเอาไว้นอนมีตุ๊กตาดินสออันนี้ปะดินสออะไรอ๋อดินสอมีแบบอย่างเงี้ยฮะเป็นนาวีนะฮะ เนี่ยมีดินสอ นี่เป็นสายคล้องมือนะทุกคนนี่ I love นาวีนะฮะทุกคน นี่เรือโมเดลนะครับเรือหลวงโมเดล เป็นของเหมือนของ gift shop ครับ จำหน่าย มีหมวกต่างๆอันนี้เป็นพวงกุญแจนะครับอันนี้เป็นหมวก ใบละสองร้อยห้าสิบนะครับใบละสองร้อย สองร้อยยี่สิบไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้บริเวณบริการน้ำดื่มนะเวลาเราร้อนๆก็มาซื้อกินกันนะทุกคน เดินออกแล้ว เดินออกมาข้างนอกนะฮะเพื่อที่จะไปที่รถของเรานะครับ ก็จบกันไปสำหรับเรือหลวงจักรีนฤเบศรอากาศร้อนมากครับตอนนี้นะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้นี่เรือหลวงของไทยเรานะ นี่ฮะ